จบข่าวรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครแผนหลวงบัวมันยาและเข็มซ่อนปลายค่ะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ปุริสกิจานิณปัจฉานุตตปติเมื่อทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วไม่ควรร้อนใจภายหลังภาพปิดท้ายในวันนี้อพยพผู้โดยสาร ที่สนามบินนานาชาติซีมอนเวเนซุเอลามีรถพยาบาลเข้ามาในบริเวณลานจอดเครื่องบินจากเหตุการณ์ไม่มีบาดเจ็บร้ายแรง โดย มีผู้โดยสารบางคนบาดเจ็บขณะอพยพวุ่นวายบนเครื่องการอพยพยากลำบากสัมภาระกีดขวางคนอื่นเราลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ